สวัสดีทุกคนครับอ่าหัวข้อนี้แบบพิเศษหน่อยนะ ก็คือเราพูดถึงในเรื่องของคำถามที่น่าสนใจ อันนี้พี่ดูจากในกลุ่ม Facebook ในหลายๆกลุ่มที่ผ่านมารวมถึงรุ่นน้องๆหลายคนลูกศิษย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ส่งคำถามมาว่าไอ้รอบสามเนี่ยของคณะสังคมสงเคราะห์ที่ธรรมศาสตร์ไม่ว่าจะที่ลำปางหรือรังสิตเนี่ย คือมันรับสองอันไงก็คืออันที่หนึ่งก็คือ สามจุดหนึ่ง เนาะอันนี้พี่เขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะ สามจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือการสอบวิชาเฉพาะกับ ที แกต คืออันเนี้ยจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ ที แกต เนี่ยใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีเรื่องของอะไร เกรดขั้นต่ำ เกรดขั้นต่ำทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับซึ่งอยู่ในประกาศของ ที ยู Admissions มันมีอยู่แล้วอันนี้คืออย่างแรก ส่วน สามทับสอง คือการใช้ ที แกต และ A-level A-level เนี่ยใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่วิชาทุกคนรู้นะพี่คงจะไม่อธิบายนะ แล้วใช้ ที แกต เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คนถามพี่ว่าตอนนี้ครับวันที่พี่เผยแพร่คลิปนี้ใน YouTube หรืออัปเดตในโฟลเดอร์ไฟล์ของสังคมสงเคราะห์ในคอร์สของเราเนี่ย คือเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงวันที่หกหรือเจ็ดประมาณนี้เนาะคุณมีเวลาในการสมัครสอบวิชาเฉพาะถึงวันที่สิบหกแต่คุณต้องจ่ายเงินภายในวันที่สิบเจ็ดส่วนถ้าใครจะไปสอบอย่างอื่นแล้วมันชนกันอันนี้ก็ช่วยไม่ได้คุณต้องตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะสอบอะไร ทีนี้ ถามคำถามคำถามที่น่าสนใจถามว่า จะต้องเอาอันไหนคืออย่างนี้ พี่ให้ความเห็นส่วนตัวอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติคุณจะสอบวิชาเฉพาะแล้วยื่นรอบสามทับหนึ่งถ้าคุณจะเข้าสามทับหนึ่งคุณต้องสอบวิชาเฉพาะ ถ้าสมมติคุณไม่สอบวิชาเฉพาะแล้วคุณใช้ ที แกต พี่พูดตรงๆเลยนะ ยาก ยากเพราะน้ำหนักหรือ weight เนี่ยเขาใช้อันเนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้อันเนี้ยสูง สูงเลยล่ะ แล้วยิ่งถ้าสมมติใครจะยื่นเป็นอันดับที่หนึ่ง ถ้าสมมติคุณไม่สอบหรือคุณสมัครไม่ทันแล้วจ่ายเงินไม่ทันจบ จบอันนี้พูดตรงๆเลยนะขอโทษนะถ้าพี่พูดตรงๆแต่อันนี้คือความจริง ในขณะเดียวกันมีหลายคำถามถามว่าถ้าสมมติ วันสอบไปชนกับคณะใดคณะหนึ่งซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันชนมันมีเวลาสล็อตที่มันชนกันในวันที่ยี่สิบห้ากับอีกวิชาเฉพาะหนึ่งที่คุณจะต้องสอบในในวันเดียวกัน คุณสามารถยื่นรอบ สามจุดสอง ได้ไหมได้แล้วต้องไปสอบ A level ซึ่งมันสอบวันที่สิบแปดกันอยู่แล้วในวิชาสังคมและวิชาอื่นๆก็ไปดูเอาละในช่วงของ สิบแปด สิบเก้า มันสอบอะไรบ้างนะครับแล้วใช้คะแนน ที แกต ซึ่งมันประกาศไปแล้วอะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าโดยส่วนตัวพี่คิดว่าโอกาสเนี่ยถ้าใครที่มุ่งเน้นอยากจะเข้าคณะนี้จริงๆอะลองสอบ สามจุดหนึ่ง ลองไปรอบ สามจุดหนึ่ง ด้วย คือมันยังไงอะ เพราะจะได้รู้ไงว่าลักษณะการที่คุณจะไปเรียนต่อในคณะเนี้ย ในระยะยาวอ่ะมันเป็นยังไงคือแกนความรู้อะพี่คิดว่ามันผสมผสมกันแหละมันไม่ได้แบบ ไปโดดจ๋าในเรื่องของสังคมสงเคราะห์จ๋าหรือในเรื่องอะไรจ๋าๆหรอกเนาะมันสามารถที่จะประยุกต์ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรก็ดีสิ่งที่เราอยากจะบอกทุกๆคนในเรื่องของการสอบวิชาเฉพาะก็คือว่า คุณต้องมีคุณต้องบริหารเวลาและบริหารชีวิตตัวเองให้ดีนะคุณเหลือเวลาแค่เดือนกว่าๆหนึ่งเดือนเศษนะครับก็ประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าคุณสอบอ่า A level ก่อนใช่ไหมและสัปดาห์ถัดไปคุณก็สอบวิชาเฉพาะของธรรมศาสตร์กันฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเตรียมตัวในการสอบวิชาเฉพาะเนี่ยสำหรับพี่พี่คิดว่าในตารางเนี้ยที่พี่ทำขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นกรณีหนึ่งนะที่คุณสามารถที่จะไปต่อยอดในความรู้ได้อันนี้ไฟล์นี้พี่ไม่ได้ลงให้ในเพจนะคุณคุณก็ต้องไปหาความรู้กันเอาเองเนาะว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรยังไงตามสมควร นะครับ มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นตามสมควรนะครับ มันเกิดขึ้นอะไรยังไงคือทีเนี้ย มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตามเงื่อนไขนะว่าเวลาเราจะสอบเนี่ยเราเจออะไรบ้างคืออันเนี้ยมันเป็นความเข้าใจทั่วไปที่คุณมีไว้ก็ดี มีไว้แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องออกข้อสอบเป๊ะๆแบบนี้คือคุณควรจะรู้อะแล้วคุณควรจะเข้าใจในหลักพื้นฐานว่าเฮ้ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะแล้วเวลาเอาไปปรับใช้หรือความความเข้าใจอะมันจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วเวลาไปประยุกต์ใช้ล่ะเรามองสังคมอย่างไรเรามองปัญหาอย่างไรเรามองในเรื่องของการพัฒนาและแนวทางอย่างไร อันเนี้ยพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น มันเป็นสิ่งที่จำเป็นและคุณควรจะรู้ไว้ด้วยคือถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้ตั้งแต่แรกนะครับเช่นอ่ะปัจจุบันปัญหามันเป็นอย่างนี้นะแนวทางในการพัฒนาเป็นยังไงอะไรยังไงพี่บอกเลยว่าคุณ งงแล้วเผลอๆคุณอาจจะแบบฮะ ใช่หรอเรียนอันนี้จริงหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ประสบการณ์พี่ตอนที่พี่เรียนปริญญาตรีมันก็จะประมาณนี้แต่ในเวลาเรียนจริงๆอะครับตามยุคตามสมัยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะเช่นกฎหมายพฤติกรรมทางสังคมอะไรก็ต่างก็ว่ากันไปอันเนี้ยก็อาจจะไปดูเพิ่มหน่อยก็ก็ไม่ผิด ในเรื่องของประเด็นสังคมสถานการณ์โดยทั่วไปเนี่ยพี่คิดว่าทุกคนควรจะรู้และเข้าใจร่วมกัน เช่น เราพูดถึงสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเงี้ยเรานึกอะไรออกบ้าง เราพูดถึง advocacy เราพูดถึงในเรื่องของ relationship หรือในเรื่องของรูปแบบปัญหากับการจัดการเนี่ยอันเนี้ยเรามองเป็นพื้นฐานได้แต่เวลาไปประยุกต์ใช้ เราประยุกต์อย่างไร ในเรื่องของการเขียนการสื่อความการให้เหตุผลหรืออะไรต่างๆพวกนี้ มันก็น่าจะติดตามได้ ฉะนั้นเวลาเราเจอสถานการณ์พี่อาจจะยกตัวอย่างนิดนึงนะเช่นอย่างกรณีศึกษานี้อันนี้พี่เอามาจากในสื่อของพี่นะไม่ได้ไปเอาข้อสอบเก่ามาสอนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้อยากจะบอกว่าลักษณะคำถามเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้โดยตรงหรอก มันก็จะผสมผสมกันไป แต่บางครั้งเนี่ยมันต้องอาศัยเรื่องของเวลาด้วย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าส่วนกลางเนี่ยเขาจะออกข้อสอบกี่ข้อ แต่เวลามันเท่ากันหมดคือสามชั่วโมง บางทีอาจจะออกข้อเดียว บางทีอาจจะสอง สาม สี่ข้อราวๆนี้ แต่คุณก็ต้อง manage เวลาให้ดีว่าคุณจะ manage เวลาอย่างไร เพื่อให้มันทันและสอดคล้องกับการทำหน้าที่ในแต่ละส่วน อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องดูในเรื่องของเป้าหมาย เป้าประสงค์ และการคาดหวัง อันเนี้ยคือสิ่งที่มันจะสื่อในเรื่องของความเป็นนักสังคมสงเคราะห์ เราสื่อในเรื่องอะไร เราเข้าใจยังไง อันเนี้ยเขาวัดทัศนคติ เขาวัดความเข้าใจของคุณ แต่คุณก็ต้องมีเหตุผลที่ดีพอในการจะสื่อความและเขียนให้มันชัดเจนและรู้เรื่อง อันเนี้ยคือตัวอย่าง คุณจะเขียนแบบที่พี่เขียนแบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะเขียนยาวกว่านี้ก็ไม่ผิด จะสั้นกว่านี้ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันตอบตรงคำถามและกระชับ คุณตอบไปเถอะ อันเนี้ยคือวิธีการในการทำข้อสอบเรียงความ แต่คุณต้องบริหารเวลาให้ดี อย่างสมัยพี่จูนมันสอบแค่สองข้อ เพราะของพี่มันสอบหกชั่วโมง ในสมัยตัวเองนะ ซึ่งมันก็นานแล้วล่ะ ปี สองพันสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ของพวกเรา มันสอบแค่สามชั่วโมง คุณจะต้องบริหารเวลาเอาเอง ว่าคุณจะบริหารยังไง บางคนพี่เคยไปแนะนำว่าลองทำหนึ่งชั่วโมงครึ่งต่อหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วแบ่งแบ่งสล็อตเอา แต่บางคนมันไม่ได้จริงๆอ่ะ บางคนมันต้องใช้เวลาเขียนชั่วโมงนึงอ่ะ คุณก็เหลือเวลาทำข้อสอบปรนัยแค่สองชั่วโมงถูกปะ ฉะนั้นเนี่ยก็พยายามตัดสินใจเอาแล้วกันว่าคุณจะทำยังไง ในขณะเดียวกันในส่วนของข้อสอบปรนัยหลายคนถามว่าความรู้เนี่ยมันเป็นลักษณะสี่ช้อยก็จริง แต่เราก็ไม่รับประกันนะว่าข้อสอบจริงๆในแต่ละปีเนี่ยมันอาจจะเป็นห้าช้อยก็ได้สี่ช้อยก็ได้นะครับราวๆนี้แหละ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำความเข้าใจในบริบทของข้อมูลต่างๆไปบ้าง เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละอย่างมันก็มีการทำเงื่อนไขและความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละส่วนเนาะ อย่างเรื่องราวที่ถามเกี่ยวกับความหมาย นิยาม ตัวบุคคล เหตุการณ์ความเป็นจริง การใช้เหตุผลอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้คุณก็สามารถที่จะมีวิจารณญาณในการตัดสินใจ แต่ขอให้มันสอดคล้อง แต่ข้อสอบมันจำนวนเยอะนิดนึง ฉะนั้นก็พยายามตัดสินใจให้ดีก็แล้วกันว่า คุณจะทำยังไงก่อนยังไงหลัง ให้มัน balance กัน ให้คุณ balance กันด้วยเหตุผลแล้วก็ข้อเท็จจริงต่างๆ ในระยะเวลาที่เกิดขึ้นตามข้อกำหนดที่มันเกิดขึ้น แต่ anyway อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือว่าเวลาของคุณตอนนี้มันเหลือประมาณหนึ่งเดือนเศษๆสำหรับถ้าใครจะสอบวิชาเฉพาะ ซึ่งในการสมัครเนี่ย คุณต้องสมัครภายในวันที่สิบหกถูกปะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะสอบ คุณก็สอบได้ คือไม่ว่าเด็กซิ่วหรือเด็กทั่วๆไปเด็กมหกเนี่ย สอบได้หมดแหละ ไม่ผิด แต่พยายามบริหารวันละกัน เพราะกลัวจะไปชนกับอีกบางวิชาที่มันสอบวิชาเฉพาะในวันเวลาเดียวกัน มันมีอยู่ ในขณะเดียวกัน เวลาเราตัดสินใจอะครับ พอเราสอบไปแล้วอะแนะนำว่าพยายามทำคะแนนให้มันดีๆหน่อย คือเข้าใจว่าคะแนน ที แก ทุกคนคงคงรู้กันอยู่แล้วเนาะพี่คงจะไม่ไปพูดถึง คุณทำวิชาเฉพาะได้มากเท่าไหร่ แล้วคุณจัดอันดับได้ดีเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะติดในรอบนั้นมีมากขึ้น อันนี้บอกอันนี้อันนี้เป็นทริคนะ อันนี้เป็นแนะนำนะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใส่อันดับที่เท่าไหร่ แล้วคะแนนที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ มันไปสัมพันธ์กับระบบที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์หรือไม่ อันนี้มันอยู่ที่การจัดอันดับของคุณละนะฮะ ส่วนถามว่า safe zone ควรได้เท่าไหร่ อันนี้ถ้าพูดกันตรงๆ เออจริงๆอ่ะ ไม่อยากพูดเรื่องนี้ แต่ไหนๆก็พูดแล้วก็ขอพูดสักนิดหนึ่งในมุมมองส่วนตัวนะ พยายามทำให้ได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นของคะแนนเต็ม คุณไปดูเอาเองว่าคะแนนเต็มมันเท่าไหร่ พยายามให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น แต่ถามว่ามันคะแนนมันจะค่อนข้างเกาะกลุ่มกันเนาะ ระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดใครได้ฉีกสูงกว่านี้อีกหน่อย พี่คิดว่าโอกาสที่คุณจะโชคดีอ่ะมันก็มีมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะยื่นรอบที่สามทับหนึ่ง สามทับสอง คือ คุณควรจะรู้เรื่องเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ไว้บ้าง และเปิดใจให้กว้างที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแจกของ เพราะท้ายที่สุดแล้ว สมมุติว่าคุณเข้ามาเรียนได้จริงๆ คุณจะเจอถึงความหลากหลายและการเรียนรู้ที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา กับความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน ปัญหา ความท้าทาย อะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดการเดินทางระยะยาวว่า คุณจะไปในวิชาชีพนี้ หรือคุณจะไปในศาสตร์อื่นๆก็ได้ ในสาขาวิชาโทที่มันใกล้เคียงกัน อันก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ส่วนคนที่ฟังกับพี่อยู่แล้วก็ขอให้คุณไปบริหารจัดการชีวิตตัวเองให้ดีก็แล้วกันในเรื่องการตัดสินใจแล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้โชคดีทุกคนเจอกันครับ สวัสดีครับ